เอสกันตพงศ์เผยความน่ารักน้องวาเลนติน่าเป็นสาวน้อยน่ารักที่ได้กลายเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับไปแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวคนสวยของหนุ่มเอสกันตพงศ์ที่ตั้งแต่มีลูกสาวตัวน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัวก็ดูเหมือนว่าหนุ่มเอสจะออกอาการเห่อลูกสาวเอามากๆลงภาพความน่ารักของน้องวาเลนติน่าให้แฟนๆได้ชมกันแบบรัวๆเลยค่ะและด้วยความที่ว่าน้องวาเลนติน่านะเป็นเด็กน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมันก็ต้องทำให้น้องวาเลนติน่ามีความน่ารักสดใสตาสีฟ้ากลมโตแถมยังมีรอยยิ้มละลายใจ นอกจากนี้แล้วพัฒนาการของน้องก็ยังแข็งแรงสมวัยอีกด้วยเลยค่ะล่าสุดหนุ่มเอสก็ได้ออกมาเผยความน่ารักของลูกสาวส่งตรงจากประเทศเยอรมันในวันฮาโลวีนพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Trick or Treat ทำเอาความสดใสของน้องวาเลนติน่าเข้าไปทำให้พี่ๆแฟนคลับหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของน้องวาเลนติน่ากันเพียบเลยแหละค่ะเป็นสาวน้อยที่น่ารักมากจริงๆเจอรอยยิ้มของน้องวาเลนติน่าเข้าไปทำเอาแฟนๆก็ใจละลายและละมุนกับเด็กน้อยคนนี้กันไปแล้วเพียงแค่เห็นภาพถ่ายก็เชื่อว่าหนุ่มเอสคงต้องคิดถึงน้องอย่างมากๆอย่างแน่นอนที่ต้องห่างจากคุณพ่อไปนานหลายเดือนแถมแฟนๆต้องรอการกลับมาของสาวน้อยอย่างใจจดใจจ่ออีกด้วย